หลายคนพยายามตามล่าหาวิธีจะชนะตลาด พยายามจะไม่โดนหลอกจากแท่งเทียนที่วิ่งไปมา ไปเรียนรู้สารพัดกลยุทธ์เพื่อให้ตัวเองเหนือกว่ากราฟ แต่เชื่อไหมครับว่าตลอดชีวิตการเทรดของผม สิ่งที่ผมค้นพบคือความจริงที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง วันนี้ผมจะมาเล่าความลับที่น้อยคนจะกล้าบอก หรืออาจจะไม่มีใครเคยบอกคุณด้วยซ้ำ นั่นก็คือยอมโดนหลอกแล้วคุณจะกำไร แต่ยอมโดนแค่กราฟก็พอนะครับ อย่าให้เขาคนนั้นหลอกคุณซ้ำซาก คุณรู้ไหมครับว่าทำไมกราฟถึงหลอกเราบ่อยๆ ก็เพราะว่าธรรมชาติของมัน มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาด สะท้อนกับดักที่คนส่วนใหญ่มักจะติด และคุณยังคงพยายามหนีจากกับดักนั้น และคุณจะวิ่งวนอยู่ในวงจรเดิมๆ เพราะตลาดต้องการแบบนั้น ต้องการให้คุณหาทางชนะ เพื่อที่คุณจะได้มั่นใจและแพ้ในที่สุด จริงไม่จริง แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองล่ะ แทนที่จะวิ่งหนี ลองเดินเข้าไปทำความเข้าใจมันดู ลองยอมรับมัน แล้วคุณจะเห็นว่าการโดนหลอกไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่มันคือกุญแจดอกเล็กๆ ที่จะไขสู่ความได้เปรียบ ผมไม่ได้กำลังสอนให้คุณทิ้งตัวหรือมั่นใจ เข้าไปในหลุมพรางอย่างไม่คิดหน้าคิดหลังนะครับ แต่ผมกำลังชี้ให้คุณเห็นว่าในทุกๆ ครั้งที่ตลาดพยายามจะตบตาคุณ มันคือข้อมูลมหาศาลที่ถูกส่งมาบอกคุณว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น มันบอกว่าคนส่วนใหญ่กำลังทำอะไร และถ้าคุณรู้ว่าคนส่วนใหญ่กำลังจะไปทางไหน คุณจะรู้ว่าคุณควรจะไปทางไหน ที่ไม่เหมือนกับคนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่หาทางชนะตลาด เราลองมองต่างโดยการยอมให้ตลาดหลอก นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการคิดต่างนะครับ มันคือปรัชญาของการเทรดที่ไม่ใช่เรื่องของเทคนิค แต่มันคือการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ คือการเข้าใจธรรมชาติของตลาด มันคือการยอมรับความจริง ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ และใช้มันให้เป็นประโยชน์ แล้วคุณจะยอมโดนหลอกได้ยังไง ให้มันกลายเป็นกำไร ในคลิปนี้ผมจะพาคุณมาเจาะลึกลงไปในแต่ละสเต็ปว่าต้องเตรียมตัวยังไง สังเกตอะไร และตอบสนองยังไง เพื่อเปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนเป็นกับดักให้กลายเป็นโอกาส พร้อมแล้วเปิดกราฟทองคำแล้วดูไปพร้อมกันครับ อย่างแรกเลยคือผมอยากให้คุณจำไว้ว่าตลาดมันไม่ได้ใจดี แต่มันก็ไม่ได้ใจร้ายเสมอไป มันแค่เป็นธรรมชาติของมัน หน้าที่ของเราก็คือเข้าใจธรรมชาตินั้น และใช้มันให้เกิดประโยชน์กับเรามากที่สุด ถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดมุมมองใหม่ๆ พร้อมที่จะเดินหน้าจากกรอบเดิมๆ และพร้อมที่จะเห็นตลาดในแบบที่น้อยคนจะเห็น กดติดตามช่อง ทู เค Trading เอาไว้นะครับ เพราะความลับเหล่านี้คุณจะไม่ได้ยินจากที่ไหนอีกแล้ว ถ้ามีทุนแค่ สิบ เหรียญ แต่อยากปั้นพอร์ตให้โต ทำไมมันยากกว่าที่คิด หลายคนพยายาม all in เพราะอยากรวยเร็ว สุดท้ายก็พอร์ตแตกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นเป็นเพราะคุณขาดระบบจัดการความเสี่ยงที่ถูกต้องครับ ใน เอ็ม ห้า Secret System ผมจะเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีการเทรดของคุณใหม่ทั้งหมด Lot Size Strategy คำนวณให้พอร์ตเล็กอยู่รอดและเติบโตได้จริง Simple Logic มองตลาดให้ขาดด้วยมุมมองที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน ten Step Mastery ขั้นตอนการฝึกวินัยและการเทรดอย่างเป็นระบบ เปลี่ยนจากการพนันให้กลายเป็นการลงทุน เริ่มต้นปั้นพอร์ตของคุณอย่างถูกวิธีได้แล้ววันนี้ในระบบสมาชิกครับ เรามาดูที่กราฟของเรานะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างเทคนิคง่ายๆ อย่างเทคนิค Breakout นะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยมักจะโดนหลอกไปบ่อยนะครับ อย่างเช่นการ false break นะครับ เราตีแนวต้านไว้ อ่า แบบเนี้ยนะครับ เราตีแนวต้านไว้ แนวรับไว้นะครับ แล้วเราเห็นว่ากราฟเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นลง ขึ้นลงแบบเนี้ย อยู่ดีๆเนี่ยมีแท่งหนึ่งเบรกขึ้นมายืนแบบนี้ เราเห็นแท่งเทียนชัดๆเลยว่า break break ขึ้นมายืนแบบนี้ตามทฤษฎี breakout เป็นเงื่อนไขในการ follow ในเทรนขาขึ้น แล้วก็วาง เอส แอล ไว้ที่ low ของแท่งอย่างเงี้ยนะครับ แต่หลายครั้งกราฟก็ตีกลับลงมานะครับทำให้เกิดคำถามของคนส่วนใหญ่ที่ถามกันว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะไม่โดนกราฟหลอกในจุดนี้ หลายๆ ครั้งที่คุณเข้าไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎี false break หรือกราฟหลอก เขาก็จะบอกคุณต่างๆ นานาว่าทำแบบนี้ถึงจะไม่โดนหลอกต้องสังเกตจุดนี้ต้องดู time frame ใหญ่ขึ้นเพื่อ confirm นะครับ สุดท้ายพอคุณไปทำตามคุณก็โดนกราฟหลอกอยู่ดี แล้วคุณจะถามกับตัวเองว่า หรือเรารู้ไม่พอ งั้นต้องลงเรียนคอร์ส ผมไม่ได้ว่าคนขายคอร์สไม่ดีนะครับ คอร์สดีๆก็มีแต่มีน้อยนะครับ วันนี้ผมพาคุณมามองในมุมที่มันต่างออกไปจากคนส่วนใหญ่ที่สอนคุณ มาดูกันต่อที่จุดนี้ ในทฤษฎีเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็น false break นะครับ หรือกราฟหลอกนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยกราฟมันก็วิ่งขึ้นไปได้ไกลเช่นเดียวกัน ซึ่งอาจจะไกลมาก ๆ เลยนะครับ หลังจากที่เขา break out ได้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่ากราฟชุดไหนจะเป็นกราฟ false break นะครับ แต่ถ้าเรายอมรับธรรมชาติของกราฟ นั่นคือการยอมที่จะโดนในบางครั้ง เพื่อแลกกับโอกาสในการถือระยะที่ไกลขึ้น แท่งที่เราไม่ควรจะเข้านะครับ อย่างเช่น แท่งข่าวนะครับ ข่าวหรือแท่งยาวๆอย่างเงี้ยไม่ควรเข้านะครับ ถ้าเขาออกห่างจากกรอบของเรามากเกินไปแล้วเนี่ยไม่ควรเข้าเลย หรือขึ้นไปแล้วนะครับ มีการตบลงมา มีการทิ้งหางไว้ หาง สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยหลีกเลี่ยงไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะเข้าจริงๆ เราก็รอจุดเบรกหลังหาง วิธีการหาโซนเบรกนะครับ เราก็จะเห็นว่ามี swing high นะครับแบบนี้อ่ะแล้วก็จะมี swing high แบบนี้นะครับ จุดที่เขาชนแล้วไม่สามารถผ่านได้นะครับ เราจะใช้ สอง จุดนี้เป็นจุดตีโซนเบรก เมื่อตีโซน break uptrend เราก็ต้องตีโซน break downtrend เช่นเดียวกัน อ่า swing low ตรงชุดนี้นะครับ แล้วก็มี swing low ที่ชุดนี้นะครับ เราก็ตีไว้ จะตีที่เนื้อที่ไส้ก็ได้นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราจะใช้ confirm แท่ง เมื่อเขาปิดแท่งเหนือโซนได้เนี่ย เราก็จะ follow ตามเทรนขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเขาหลุดลงมาต่ำกว่าโซนบริเวณโซนนี้นะครับ เราก็จะมองว่าเขาเป็น downtrend นั่นเองนะครับ แต่ในภาพเราจะเห็นว่าเขาเบรกขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มีหางประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราจะเข้าจุดนี้จริงๆนะครับ เราสามารถ confirm ได้อีกครั้งโดยการที่ให้เขาเบรกขึ้นมายืนอยู่เหนือหางได้สำหรับใครที่ไม่อยากโดนหลอกนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่สนใจ หลอกก็หลอกไปช่างมันนะครับ เรา follow ตรงจุดนี้เลยนะครับ เอส แอล ที่จุดนี้กราฟลงมาเคลียร์ เอส แอล นะครับ โดน เอส แอล ไปหนึ่งครั้ง อย่าลืมใช้ Risk per trade นะครับบริหารจัดการ lot size ควบคุมความเสี่ยงตามระยะนะครับ เราวัดระยะ ที พี เอส แอล แล้วเราค่อยคำนวณ lot size โดยการที่ให้ lot size เราอยู่ในความเสี่ยงที่เหมาะสม ทีนี้เมื่อเขากลับลงมา เค เอส แอล เป็นปัญหาไหมไม่ใช่เลยนะครับ เราหาต้านต่อไปอ่ะตรงจุดนี้เป็นต้าน swing high นะครับ ตรงจุดนี้เป็น swing high นะครับ จุดนี้ก็เป็น swing high เช่นเดียวกัน เราก็ตีมาอ่ะประมาณโซนนี้เบรกก็ไม่ยืนได้ละเราก็ follow ตามเทรนที่จุดนี้นะครับ ใครบอกว่า เอส แอล จุดนี้ต่ำไปก็ให้ขยับ เอส แอล มาที่ swing low ก่อนหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับ จุดที่เขามี price action นะครับแบบนี้ หรือแท่งก่อนหน้าของแท่งสัญญาณ ระยะที่เราจะเก็บนะครับ เมื่อเขาวิ่งถูกทางก็คือ ที พี สาม วิ่งมาเนี่ยสามเท่าเนี่ยประมาณ เก้าพัน จุดนะครับ อาจจะปิดออก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของออเดอร์แล้วเหลือกันทุนลุ้น run เล่นๆก็ได้นะครับ ถ้าเราเก็บ อาร์ สาม เนี่ย เราเทรด หนึ่งร้อย ออเดอร์ต้องถูกกี่ครั้งถึงจะเสมอตัว ถ้าอยากรู้ก็ง่ายๆครับ มาถาม ChatGPT นะครับ ใช้เครื่องมือให้เป็น มันจะได้ทุ่นแรงลดเวลาแล้วก็กระบวนการให้กับเรานะครับ อ่ะ เราได้คำตอบมาแล้วนะครับ เราแพ้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ชนะ หนึ่ง ครั้งเนี่ยได้ สาม อาร์ นะครับ เราแพ้ได้ เจ็ดสิบห้า ครั้ง แต่ชนะแค่ ยี่สิบห้า ครั้งเราก็เสมอตัวแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า win rate ของคุณอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณก็ไม่แพ้ตลาดแล้วนะครับคำถามต่อไปคือ แล้ว win rate ของระบบเทรดนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ไม่มีใครรู้นะครับ ผมไม่ทำไว้ให้อยู่แล้ว หาเองนะครับ เป็นเทรดเดอร์ต้องหาเอง กลับมาดูที่กราฟของเรานะครับ วิ่งขึ้นมาเสร็จ เราจะหาโซนเบรกใหม่นะครับ ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็จะเห็น swing high ที่เขาทำไว้ที่จุดนี้นะครับ high ที่เกิดใกล้กันจนเกินไปแล้วมีการย่อเล็กน้อยเนี่ยแล้วกลับมา retest เนี่ย high ตรงจุดนี้จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ high ที่ดีเนี่ยควรจะมีเว้าลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ดีดกลับแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้นะครับเขาก็จะเป็นโซนเบรกที่มีนัยสำคัญนะครับอ่าจุดนี้จึงไม่ได้ใช้นะครับ หลังจากนั้นมีการดันราคาขึ้นมาที่บริเวณโซนนี้นะครับอ่ามี high ที่ หนึ่ง ตี high ไว้ก่อน ก่อนหน้านั้นมีจุดนี้นะครับ ลงมาเสร็จดีดขึ้น แล้วเราก็จะเห็นว่ามีโซนนี้ลงมาถึงโซนบริเวณโซนนี้ แล้วมีการกลับตัวขึ้นไปนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น low นะครับ อีกจุดหนึ่งบริเวณโซนนี้ก็เป็น high จุดหนึ่งเช่นเดียวกัน เราตีแบบนี้ไว้ปั๊บนะครับเบรกขึ้นมายืนได้ปิดแท่งเรา follow เลยนะครับที่จุดนี้ follow เข้าไปเรียบร้อย ชน ที พี หนึ่งเท่าเสร็จร่วงกลับลงมานะครับไม่ถึง อาร์ สาม นะครับ เมื่อไม่ถึง อาร์ สาม เนี่ยก่อนหน้านั้นเราจะเห็นว่าเขามีที่บริเวณโซนนี้นะครับปึ๊บกับจุดนี้ปึ๊บนะครับทีเนี้ยเราอาจจะไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าเขาจุดนี้เขาลงมาน้อยนะครับลงมานิดเดียวแล้วเด้งกลับ เพราะฉะนั้นบริเวณโซนนี้เราไม่ใช้นะครับเราทิ้งไปเลย เราปฏิเสธทิ้งไปเลยนะครับเรามาใช้โซนนี้แทนปึ๊บลากมานะครับ low นี้กับ low นี้นะครับได้โซน break downtrend เราก็รอให้เขาเบรกเมื่อเบรกลงมาได้ เราก็ follow ตรงจุดนี้ไปเลย จุดนี้เนี่ยวิ่งมาที่ หมื่นสองพัน จุดนะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าเขามีมี swing high ที่บนโซนนี้ มี swing low ที่จุดนี้นะครับ มีการสร้าง low ที่ชุดนี้เด้งขึ้นมาย่อนะครับบริเวณโซนนี้ก็เป็น low นะครับ เราก็ตีมาแบบนี้ได้นะครับ เผื่อเขาเบรกลงมา จุดนี้เขาไม่สามารถเบรกลงมาได้นะครับ เรามี high นี้นะครับ กับ high นี้ เราก็จะได้โซน break up trend แล้วนะครับ ตีมาเบรกต้านแท่งนี้ไม่เข้าเห็นไหมครับ หางยาวๆแบบนี้ไม่เข้านะครับ พอเขาขึ้นมายืนปิดแท่งได้แบบนี้เราเข้านะครับ ถ้าเราเข้าไปแล้วกราฟเนี่ยลงมาเคลียร์ เอส แอล นะครับ ลงมา retest อีกครั้งเนี่ย จุดนี้เราเข้าใหม่ได้นะครับ ปิดแท่งปุ๊บทิ้งหางด้านล่างสวยๆแบบนี้เข้าใหม่ได้นะครับ เรายอมที่จะโดน เอส แอล ครั้งแรกนะครับ เพื่อแลกกับการเก็บระยะ สาม อาร์ ในครั้งที่ สอง จุดนี้ก็จะเห็นว่าเขาวิ่งมาได้ไกลถึง ที พี สาม นะครับ ก็วิ่งมาประมาณ หกพัน จุด เห็นไหมครับว่าถ้าเรายอมที่จะโดน เอส แอล บ้างในบางครั้งเนี่ย เทรดแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อน ไม่ต้องสลับ time frame เทรดแบบตรงไปตรงมา เทรดแบบแมนๆ แล้วพอคุณเปลี่ยนมุมมองทุกครั้งที่คุณโดน เอส แอล จากเสียใจเปลี่ยนเป็นครั้งต่อไป เราอาจได้จุดเข้าที่ run ไกลมากกว่าเดิม ถ้าชอบคลิปนี้ชอบระบบเทรดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับ กราฟที่ผมใช้ backtest คือกราฟ Time Frame เอช วัน ของทองคำนะครับ ถ้าชอบระบบก็อย่าลืม backtest เพิ่มเติมเก็บข้อมูลเพิ่มนะครับ ถ้าคุณเทรดแล้วได้กำไรอยากสนับสนุนช่องก็สามารถสมัครใช้งานโบรกเกอร์ที่อยู่ใต้คลิปได้นะครับจำไว้นะครับว่าอย่าปล่อยให้ตลาดชี้นำคุณ แต่จงเป็นผู้ชี้นำตัวเอง ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าใคร แล้วคุณจะพบว่าการเทรดไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือศิลปะ ศิลปะของการเข้าใจเกม และเล่นไปตามเกมนั้นอย่างชาญฉลาด